ทักทายสวัสดีครับเพื่อน พอดีมาเจอกันอีกคลิปครับ พอดีไอ แวะไปดูไอชุดแนวทางที่ลงไปเมื่อเช้านี้ เราคำนวณผิดพลาดไปต้องขอโทษขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับสำหรับชุดไอ มาเฉพาะหลักสิบหน่วยที่ชนกันสองตัวมาหนึ่งตัว ก็จะมาแก้ไขนะครับสำหรับการคำนวณของเราก็ได้ผิดพลาดไป ไอตำแหน่งที่เราจะใช้ก็คือสูตรแรกก็ ถูกอยู่นะครับส่วนสูตรที่สองนั้น คือมันจะเป็นไอ้คอสอง คอสองนะครับ แต่ว่าที่เรานำมาใช้นั้น มันเป็นไอ้ มันเป็นคอหนึ่งก็คือ ชุดนี้ ดังนั้นแล้วก็ ผิดพลาดไปครับเพื่อนๆต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะครับเดี๋ยวมันจะแก้ไขให้ เพราะว่าชุดแนวทางถ้าเกิดคำนวณผิดมันก็พลาดไปนะครับ เดี๋ยวขอแก้ไขก่อน อุตส่าห์ เน้นไปแค่สี่คู่เนาะเพื่อน พลาดโอกาสไป <coughs> ไม่เป็นไร เดี๋ยวตำแหน่งนี้ ลบออกไป ตำแหน่งคอสองก็คือ ไอ้คอสองนี้ ก็คือหกเก้าเก้านะครับเพื่อนๆ ก็คือ หก เก้า เก้า ดังนั้นแล้ว ชุดหก บวกเก้าได้เท่ากับห้า ห้าลบสองได้เท่ากับสาม ดังนั้นก็ได้สาม สามบวกสองได้ห้า ได้เจ็ด ได้เก้า มาชนกันอยู่ที่ ห้าและเจ็ด ตัวเดิมเลยนะครับเพื่อนๆก็คือ ชนกันที่ ห้า และเจ็ด ก็จะเป็นชุดนี้นะครับได้ชุดเดิมสำหรับงวดที่แล้วก็คือ ได้ ห้าและก็เจ็ด ทีนี้เราจะมาดูชุดที่เราเขียนลงไปเมื่อเช้านี้ <coughs> เราจะมาแก้ไขนะครับ ก็คือ ชุดนี้ ก็คือ ที่ว่าเราเด่นสี่ไปแล้วก็ลบออก มันได้ห้ากับเจ็ด เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ได้ที่ ห้า แล้วก็เจ็ด ส่วนห้ามันก็ติดอยู่ในนี้อยู่แล้ว เพราะว่าสูตรที่เราเอามาจับมันจะเป็นเฉพาะมันมาเฉพาะแค่สิบ สิบกับหน่วยของเราเท่านั้นนะครับเพื่อนๆงวดที่แล้วมาที่ หลักสิบ ดังนั้นแล้วชุด ชุดที่เราจะประกบ มันก็จะมีอยู่ เดี๋ยวประกบเดี๋ยวเรามาค่อยประกบทีหลังนะครับเพื่อนๆเพราะว่าผมจะเอาชุดนี้มาให้ดูไอ้ชุดเด่นที่เข้า เอามาเอามาเปรียบเทียบดู เพราะว่า เราก็สังเกตดูตัวไหนที่มันชนกัน ทั้งสามสูตรที่เราที่ที่เราได้ตัวตัวเด่นฟันเก้าไป ก็ มาได้ทุกหลักก็น่าจะเป็นเลขเจ็ดนะครับเพื่อนสังเกตดู เลขเจ็ดนี้จะขึ้นมาเป็นตัวเด่นทันทีเลยนะครับสำหรับงวดนี้ เจ็ดจะยังอยู่หรือเปล่า มาดูไอ้สูตรนี้กันทีนี้สูตรที่เข้า สำหรับ ชุดเด่นบนสองสูตรนี้ ที่เรามั่นใจก็คือเขาชนกันที่เลขเก้า พอดีมาสอดคล้องกับชุดชุดนี้ของเราแหละที่เราเน้น ชุดเก้าไปเพราะว่าเขามาได้ทุกหลัก มาดูชุดนี้ว่าจะได้ตัวไหนสำหรับงวดนี้ก็คือ แปด ศูนย์ เจ็ด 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 เก้าแล้วก็สอง สาม มาดูตำแหน่งแรกคือก็คือหลักแสน เลื่อนแต้มไปเลยนะครับก็จะได้อยู่ที่ แปด แล้วก็เก้า แล้วก็ศูนย์ เราจะเอาสูตรที่เข้าสองสูตรนี้ก็พอแล้วนะครับเพื่อนเพราะนี่อันนี้ก็พักๆไปก่อน เดี๋ยวคอยดูมันก่อนว่ามันจะเป็นยังไงเพราะว่าสูตรเด่นของเราก็เข้าหลายสูตรอยู่เอาเฉพาะสูตรที่เข้าใช้งานก่อนสูตรที่หลุดเราก็พักงานไว้ ไอ้ส่วนสูตรที่สองนั้นก็จะเป็นชุดนี้ ตำแหน่งที่ใช้ก็คือ หลักแสนสองครั้ง บวกหลักพัน ได้ผลลัพธ์เท่าใดบวกหนึ่งแล้วก็บวกสี่ มันก็จะได้ อยู่ที่แปด แปด สิบหก หก บวกเจ็ด ก็ได้เท่ากับสามนะครับเพื่อนๆสามบวกหนึ่ง ก็ได้เท่ากับสี่แล้วก็บวกสี่ก็ได้เท่ากับแปด ดังนั้นแล้ว แปด จะเป็นตัวเด่นสำหรับงวดนี้ เพราะว่าชนมาที่แปด เห็นไหมครับเพื่อน แปด แปดเด่นนะครับ อันนี้เรามีติดแปดไหม แปดเรามาติดอยู่ที่ หลักหน่วย แต่ว่าไม่ใช่ตัวตัวเด่นแต่ว่าเป็นเป็นแค่ไอตัวรอง สำหรับแปดนี้ ถ้าเกิดเราจะจับคู่ชุดมันก็จะได้อยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า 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 ก็เป็นสิบ สิบชุด ก็คือ เดี๋ยว อันนี้ไม่เอานะเพื่อนๆอันนี้ เราผิดไป พลาดไปอันนี้เราไม่เอาแล้ว เพราะว่าเราคำนวณผิดเมื่อเช้านี้ ถ้าเกิดเราจะจับเป็น ชุดเด่น ชุดเด่นนะที่ว่าชุดมาเฉพาะสิบหน่วยก็คือชุดนี้แล้วก็ หลักหน่วยของเราก็เดินใช้มาหลายงวดแล้วนะครับชุดหลักหน่วยของเรานี้มันก็จะได้อยู่ที่ เดี๋ยว ห้า เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า เจ็ด ห้า แปด แล้วก็เจ็ด เก้า ตัวเดิมหรือเปล่าเนาะ เจ็ด เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด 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 แปด สังเกตดู ชุดเมื่อกี้นี้สำหรับชุดเด่นของเรา ถ้าเกิดว่าเราจะจับเฉพาะตัวเด่นนะครับเพื่อนๆ อันนี้ ชนกันที่เลขแปดงวดนี้เขาชนกันอยู่ที่ เลขเก้าใช่ไหม เก้าก็มางวดนี้ เขามาชนกันอยู่ที่แปดเป็นไปได้ไหม ว่าชุดนี้จะเป็นตัวเน้นของเราไปก่อนสองชุดนี้ ก็คือชุดนี้ กับ ชุดนี้ ก็คือชุดนี้กับชุดนี้ สองชุดนี้นะครับเพื่อนที่ว่า เฉพาะจับเฉพาะเด่นนะครับเพื่อนๆก็คือชุดนี้ สองชุดนี้นะครับเดี๋ยว มันจะมีสูตรเด่นของเราอีกอยู่ โอ้โทษทีคำนวณผิด ดีนะที่ยังกลับมาคำนวณดูอีกรอบไม่งั้นก็คงจะปล่อยผ่านไปเลยครับเนี่ย ก็คงจะผิดวันนี้ เดี๋ยว มันจะมีสูตรเด่นของเรา เอาชุดนี้อยู่ว่าจะได้ตัวไหนนั้นเดี๋ยวผมจะทำเป็นคลิปต่อไปดีกว่าเอาสูตรที่เข้าเนี่ยเพื่อนๆห้าสิบกว่างวดหกสิบงวดก็คือชุดนี้ ที่ว่าเด่นประกบคู่ชุด มันจะได้ชุดไหนเดี๋ยวยังไงคลิปหน้าเรามาตามต่อเพราะว่าคลิปนี้เรามาแก้ไขสำหรับชุดเดี๋ยวเราจะเอาแต้มเอาอะไรมาตัดด้วยนะคลิปหน้า ตัดเอาจับเราไปจับชุดไอ้ สองตัวกันก่อนไอ้สามตัวค่อยว่ากันเอาสองตัวให้ผ่านก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปว่าสามตัวกันเพราะว่า เราจะกำลังดูแต้มแต้มแต้มเราก็เดินมาดีนะครับเพื่อนๆวันนี้เดี๋ยวจะลงให้ดูหรอกเพราะว่าผม ทำสถิติไว้ผมก็ใช้จริงนั่นแหละ ชุดเนี้ย ชุดนี้ผมกำลังคำนวณดูอยู่กำลังคิดดูอยู่ เดี๋ยวจะมาลงให้กับเพื่อนๆในคลิปหน้าดีกว่าเพราะว่าคลิปนี้ก็ใช้เวลาไปมากพอสมควรแล้ว เพราะว่าเราก็มาแก้ไขสำหรับสูตรของเรา ก็จะได้อยู่ตามนี้แหละเพื่อนๆ เดี๋ยว ชุดนี้ยังไงก็ต้องลบทิ้งก่อนแหละเพราะว่า เกือบเกือบไปแล้วไหมล่ะเกือบพลาดไปแล้วเรา งวดนี้ ดีนะยังไปเช็คดู ผมยังว่าตะกิดตะกิดตะกิดยังใจยังไม่รู้ ไม่งั้นก็คงจะโอ้เกือบจะจับสองตัวสามตัวให้กับเพื่อนๆไปแล้วงวดนี้ เอายังไงยังไงก็เดี๋ยวค่อยว่ากันเอาชุดนี้ไปดูก่อนยังไงก็แก้ไขไปแล้วนะครับเพื่อน ยังไงก็เอาไปพิจารณาดูสำหรับชุดเด่นก็จะมีอยู่เนี่ยถ้าเกิดคัดเน้นๆเอาตามเด่นก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆยังไงยังไงก็ เอาไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวผมจะมาดูไอ้สูตรเด่นอีกหลายสูตรอยู่ที่ยังเข้าในงวดที่แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวมาเจอกันครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ